สวัสดีครับเจโรธนภัทรครับ
สวัสดีค่ะ แพรวาเซียค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวนะคะ
เย้เอาวันนี้เรามาพร้อมกับสีสันที่แบบสดใสมากๆนะฮะพร้อมกับข่าวแรก
สดใสมากเป็นแบบ ชมพูชมพูปริ้งปริ้งพริ้งพริ้ง
<laughs> บานเย็นบานเย็นอะไรอย่างงี้นะฮะอ่ะข่าวแรกในวันนี้นะครับจะพาไปดูนวัตกรรมครับที่มีคนคิดค้นขึ้นมาเพื่อเอาไปแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนที่ขาดแคลนไฟฟ้าใช้
ค่ะ
นวัตกรรมนี้นะครับมีชื่อเรียกแบบเก๋ๆนะฮะบอกว่าโซลาร์เซลล์ชุดนอนนาครับ
ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าอุปกรณ์ชนิดนี้เนี่ยก็คือเป็นเครื่องจ่ายกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
อืม นั่นไง
จุดเด่นคือสามารถพกพาไปได้ทุกที่นะคะ โอ้โห ดีมากเลยนะคะ อุปกรณ์ชิ้นนี้โซลาร์เซลล์ชุดนอนนาจะช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านได้อย่างไร มีที่มาที่ไปอย่างไรติดตามชมพร้อมกันค่ะ
ครับ
ในกรณีที่เราอยู่ในท้องน้ำหรือถูกตัดขาดจากไฟฟ้า หรือไม่มีเรือมา ถ้าเราได้ตรงนี้ไป มันก็โอเคแหละผมว่ามันตอบโจทย์ ขณะไปหาปลาเนี่ยเราจะต้องติดไฟตรงนี้ลงเรือให้แสงสว่างไปเลยคือเราทอดแห ตอนปลามันขึ้นมาเยอะๆนะเอาลงเรือแล้วเอาวางไว้ท้ายเรือมันก็ส่องสว่างให้เรา ได้หว่านแหได้เห็นตอไม้ได้เห็นฝั่งอะไร ดีมาก ไอเดียนี้ผมได้มาจากพอดีเข้าไปทำชุดโซลาร์เซลล์ในพื้นที่ของวัดตอนไปใหม่ๆไปเห็นแม่ชีเห็นพระก็ฝาก ไฟฉายบ้างฝากโทรศัพท์บ้างให้เอามาชาร์จที่บ้าน มันก็เลยเป็นปัญหา10 20 30 อันกว่าจะชาร์จให้เสร็จก็เอาไปส่งท่าน ผมก็เลย ทำอย่างนี้อยู่ในป่าเราทำเป็นชุดนอนนาหรือชุดในการใช้ไฟ ในป่าได้ไหมแล้วก็ทำชาร์จโทรศัพท์ได้ไหม นะครับก็เลยมีผุดไอเดียตัวนี้ขึ้นมา ก็มาทำทดลองอยู่หลายครั้งพอดี มันมีเรื่องแบตเตอรี่มันก็สามารถที่จะมาทำตรงนี้ได้ไหมเราก็มาเลยมาทำก็ไปหากระบอก มองไปรอบๆบ้านไปเห็นไอ้ท่อพลาสติกทำไมถึงเอาท่อพลาสติกมามัน ทำได้ในตัวเลยทำเป็นแผ่นแผ่นเรามาอังไฟเป็นแผ่นก็ได้เหมือนกับทำนี่แล้วก็เอากระบอกมาเป็นตัววางไอ้แบตเตอรี่ได้แล้วก็ใส่สวิตช์ใส่อะไรเข้าไปใส่เครื่องชาร์จโทรศัพท์เข้าไป ขั้นตอนการทำนี่ต้องหาวัสดุก่อนหาวัสดุคือกระบอกพลาสติกแต่ก่อนผมทำ3 นิ้วมันไม่ตอบโจทย์ ก็เลยเอากระบอกพลาสติก ท่อ PVC 4 นิ้วมาเอามาตัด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  แล้วก็หาอุปกรณ์แบตเตอรี่นี่แต่ก่อนมันผมใช้แบตเตอรี่รถยนต์มอเตอร์ไซค์ มันไม่ work มันหนัก ก็เลยคิดถึงแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตทีนี้ลิเธียมฟอสเฟตก็ตามที่เคยศึกษามา มันจะต้องมีประกอบไปด้วยวงจร เขาเรียกว่า BMS BMS ตัวนี้จะทำหน้าที่ป้องกันในการไฟช็อตบ้าง หรือต่ำมามันก็ตัด ถ้าสูงไปมันก็ตัดให้ใช้พอดี แล้วก็เอามาบัดกรีตามวงจรมัน แล้วก็เอาตัวชาร์จโทรศัพท์ ไฟ 12 โวลต์ออกมาเป็น 5 โวลต์ USB นะออกมา จาก 12 มันจะแปลงมาเป็น 5 โวลต์เพื่อชาร์จโทรศัพท์ และส่วนไฟนั้น 12 โวลต์เราก็ไปเอาหลอด LED มา ผ่านสวิตช์สั่นผ่านสวิตช์ก็ปิดเปิดได้ ก็แค่นั้นนะครับ ระหว่างเราใช้ไฟกับ โทรศัพท์ชาร์จโทรศัพท์
ตัวนี้ใช้พัดลมโดยตรงเลย
ครับ ตัวนี้นำไปใช้งานแสงสว่างก็ได้ แต่ตัวนี้ก็นำไปใช้ได้เหมือนกัน
ตัวนี้ก็น้ำเต้นน้ำหยังมันก็สิไปว่างเลยครับ น้ำเต้นน้ำหยังที่เวลาน้ำท่วมก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ตรงๆได้เลยใช้แดดนี่นะครับใช้แดดได้
ตำบลหนองอินเพนเป็นพื้นที่บริบทเป็นลุ่มน้ำชานเมือง ก่อนที่น้ำจะไหลเข้าท่วมหนองเมืองอุบลเนี่ยต้องผ่านที่หนองกินเพนก่อน พอระบบน้ำท่วมมามันจะ2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนที่มันอยู่ในภาวะที่ไม่ปกติเนี่ยเราพร้อมที่จะจัดการกับเรื่องอย่างนี้ได้ ให้มีชีวิตปกติให้มากที่สุดเท่าที่มากได้
ตัวนี้ใช้แสงสว่าง แสงสว่างในหลอด 12 โวลต์นะ แล้วก็พัดลม DC พัดลมในรถยนต์นะตั้งแต่ 4 นิ้ว 6 นิ้ว 8 นิ้ว 10 นิ้ว ถึง 16 นิ้วได้เลย เรื่องตอบโจทย์หรือไม่ตอบโจทย์นี่ ถ้าพูดมาถึงเรื่องโซลาร์เซลล์ผมว่ามันตอบ นะอย่างอื่นผมไม่รู้นะ ถ้าแสงสว่างชาร์จโทรศัพท์ พัดลมนี่ผมว่ามันตอบแล้ว
ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่อเนกประสงค์นะครับแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยคิดดูนะเครื่องเดียวเนี่ยให้แสงสว่างได้
ค่ะ
นะฮะชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ได้
ดีมาก
เปิดพัดลมก็ได้นะครับเรียกได้ว่าครบจบในเครื่องเดียวเลย
ดีสุด แล้วที่สำคัญที่แพลชอบมากคือที่บอกว่าพกพาสะดวกเนี่ยมันมีขนาดเล็กไง
อืม
มันก็พกพาไปได้ทุกที่นะคะต้องขอขอบคุณไอเดียของพี่สมพรทองน้อยมากๆ
ใช่ ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค จากเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันดีกว่า เมื่อกี้มีมาแล้วคำหนึ่งโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
พลังงานแสงอาทิตย์ แต่วันนี้คำศัพท์ที่ครูเจน่าจะพาไปเรียนรู้ไม่ได้เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์แต่เป็นอะไรที่ตอนนี้ทุกคนแบบเข้าบ่อยมาก
อ่า
การซื้อของใน Supermarket การใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับ
Supermarket
Supermarket จะมีอะไรบ้างติดตามชมพร้อมกันกับช่วงนี้เลย What's around
Words around
เอ นี่ก็ไม่มี นี่ก็หมด Hello everyone พบกับ Teacher Jenna ในช่วง Words around น้องๆ คะวันนี้ Teacher Jenna กำลังทำพิซซ่าค่ะ แต่ของไม่ครบนะคะ ต้องออกไปซื้อของแล้วแหละ I need to go grocery shopping แปลว่าฉันต้องออกไปซื้อของชำ น้องๆ คะคำว่า grocery shopping แปลว่าการซื้อของชำค่ะ ส่วนร้านขายของชำนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ grocery store ว่าแต่ต้องซื้ออะไรบ้าง Let's make a grocery list เรามาทำรายการของที่จะซื้อกันค่ะ มี ready made pizza dough หรือแป้งพิซซ่าสำเร็จรูปค่ะ มี grated cheese ชีสขูดเส้นนะคะ bell peppers พริกหวาน และอีกหนึ่งอย่างก็คือ black olives มะกอกดำค่ะ ว่าแต่ไหนๆจะออกไปแล้วคุณแม่ต้องการอะไรไหมนะ Mom, I'm going to go to the grocery store. Do you need anything?
Yes, can you get me a bottle of glass cleaner and a bottle of disinfectant liquid?
โอเค เอาละค่ะน้องๆคำว่า glass cleaner นะคะ แปลว่าน้ำยาเช็ดกระจกค่ะ ส่วนคำว่า disinfectant liquid แปลว่าน้ำยาฆ่าเชื้อ งั้นเราไปที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go กลับมาแล้วค่ะ ได้ของครบเลยนะคะ น้องๆ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างทบทวน Ready made pizza dough grated cheese, okay? Bell peppers และ black olives และที่คุณแม่ฝากซื้อค่ะน้องๆ glass cleaner สุดท้ายก็คือ disinfectant liquid โอเคเอาละค่ะน้องๆ teacher ขอไปทำพิซซ่าก่อนนะคะ พบกับ teacher เจน่าได้อีกครั้งในช่วง Words around. See you next time ค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครูเจน่ามากเลยนะคะ เราอาจจะคุ้นเคยคำว่ามินิมาร์ท Supermarket แต่จริงๆก็คือเรียกแบบนี้ก็ได้
อืม
grocery store หรือว่าแถมให้อีกคำ grocer ก็ได้เหมือนกันนะคะ
อา ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นวันเดี๋ยวทุกวันนี้เนี่ย ก่อนจะออกจากบ้านอย่าลืมหันไปถามคนข้างๆว่า I am going to the grocery store, do you need anything?
อา
เอาอะไรไหม
นี่แหละนะครับ ภาษาอังกฤษ
But give me some cash เอาเงินมาด้วย
เอาเงินไปด้วยใช่ถูกต้องไม่งั้นจะซื้ออะไรไม่ได้นะครับ
ค่ะขอบคุณมาก เดี๋ยวโอนมาแล้วกัน
<chuckles> แต่ละอย่างในภาษาอังกฤษก็คือจะมีชื่อเรียกหลากหลายแบบนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองใช้บ่อยๆจะได้แบบรู้ศัพท์เยอะๆถูกต้องนะครับแต่ตอนนี้ครับหมดเวลาของ
ใช่ จะได้คุ้น ค่ะ
Have a Newsday เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง4ทีวีเรียนสนุกครับหรือว่าทาง www.altv.tv ครับ
หรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียก็ได้เหมือนกันนะคะ Facebook กับ YouTube slash เหมือนกันเลย ALTV4 นะคะรวมถึง
อืม
Line แอดของเราด้วยที่ @ALTV4 และอีเมลค่ะ haveanewsday@altv.tv ค่ะ
ครับวันนี้เจโลกับแพรวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ